สิบ อันดับสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถาบันวิจัยธุรกิจเกาหลีได้เปิดเผยการจัดอันดับชื่อเสียงของแบรนด์ในเดือนนี้สำหรับสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปแต่ละคน การจัดอันดับถูกกำหนดผ่านการวิเคราะห์การมีส่วนร่วมของผู้บริโภค การรายงานข่าว การสื่อสาร และดัชนีการรับรู้ของชุมชนของสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ป ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คน โดยใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ที่รวบรวมตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปดูกันเลย สิบ อันดับแรกจะมีใครบ้าง อันดับที่ สิบ ชยู สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงลูน่า อันดับที่ เก้า ฮวาซา สมาชิกวง มามามู อันดับที่ แปด จอย สมาชิกวง Red Velvet อันดับที่ เจ็ด จีซู สมาชิกวง Blackpink อันดับที่ หก หนิงหนิง สมาชิกวง aespa อันดับที่ ห้า จีเซล สมาชิกวง aespa อันดับที่ สี่ คาริน่า สมาชิกวง aespa อันดับที่ สาม ลิซ่า วง Blackpink น้องลิซ่าของเรานะคะ ก็ตกมาอยู่อันดับที่ สาม กับคะแนน สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คะแนน ลดลง สี่สิบจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ จากเดิมในเดือนกันยายน อันดับที่ สอง เจนนี่ สมาชิกวง Blackpink เจนนี่ได้คะแนน สามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ คะแนน คะแนนลดลง ยี่สิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนของเธอในเดือนที่แล้ว อันดับที่ หนึ่ง วินเทอร์ สมาชิกวง aespa ด้วยคะแนน สามล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คะแนน เพิ่มขึ้นอย่างมากจากเดือนกันยายน เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือได้ว่าวง aespa เป็นวงน้องใหม่ที่มาแรงมาก สมาชิกทั้ง สี่ คนสามารถติดอันดับท็อป สิบ ในการจัดอันดับของเดือนนี้ ถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราไปดู สามสิบ อันดับที่เหลือดีกว่าค่ะ ว่ามีสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปไหนบ้างที่ติดอันดับชื่อเสียงของแบรนด์ในเดือนตุลาคมนี้ อันดับที่ สิบเอ็ด ซงฮายัง สมาชิกวง From Midnight อันดับที่ สิบสอง มีนะ ทไวซ์ อันดับที่ สิบสาม โรเซ่ แบ็คพิงค์ อันดับที่ สิบสี่ ลีอา อิจี อันดับที่ สิบห้า รยูจิน อิจี อันดับที่ สิบหก ยุนอา เกิร์ลเจเนอเรชั่น อันดับที่ สิบเจ็ด อาริน โอไมเกิร์ล อันดับที่ สิบแปด ฮวังเยจี วงอิจี อันดับที่ สิบเก้า ซูยอง เกิร์ลเจเนอเรชั่น อันดับที่ ยี่สิบ โซลา มามามู อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด จีวอน เชอรี่บุลเลต อันดับที่ ยี่สิบสอง ซูอัน อันดับที่ ยี่สิบสาม ซีอึน สเตซี อันดับที่ ยี่สิบสี่ แชยอง อิซจี อันดับที่ ยี่สิบห้า ซอฮยอน วงเกิร์ลเจเนอเรชั่น อันดับที่ ยี่สิบหก ฮโยจอง โอ้ไมเกิร์ล อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ยูนา อิซจี อันดับที่ ยี่สิบแปด ลีนักยอง ฟอร์มิสไนท์ อันดับที่ ยี่สิบเก้า บินนี่ โอ้ไมเกิร์ล อันดับที่ สามสิบ ลีแชยัง ฟอร์มิสไนท์ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการจัดอันดับประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อเสียงต่อแบรนด์ มีเกิร์ลกรุ๊ปหรือว่าไอดอลคนไหนที่ผ่านเข้ารอบบ้างไหมคะ ก่อนจบคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ช่อง PICHA CHANNEL ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ